ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับไอซ์นะครับ สวัสดีเดือนใหม่กับสมาชิกทุกท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของหัวข้อ 5 สิ่งประการสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จเมื่อคุณได้อยู่ใน BNI แล้วนะครับ มีอะไรเราไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับขออนุญาตยกมาหนึ่งหัวข้อก่อนนะครับหนึ่งประการสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จเมื่ออยู่ใน BNI ก็คือการเข้าประชุมอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าการเข้าประชุมนะครับ เป็นการเพื่อจะให้เพื่อนๆใน Passion รู้จักเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมชมจะได้รู้จักเรานะครับ ถือเป็นหนึ่งช่องทางการตลาดอีกช่องทางหนึ่งที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับ ว่าคุณทำธุรกิจอะไรนะครับ แล้วก็จะสามารถสร้างยอดธุรกิจให้คุณในอนาคตแน่นอนนะครับ ก่อนการประชุมเราต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง ตามมาเลยครับ การประชุมของเรานะครับ ต้องบอกว่าเราจะมีทุกๆวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 6:30 นนะครับ ถึงประมาณ 8:30 นนะครับ ดังนั้นอยากจะให้สมาชิกทุกท่านนะครับ เตรียมความพร้อมก่อนเข้าประชุมด้วยการเข้ามาในห้องซูมนี้นะครับ ก่อน 6:30 นนะครับ เนื่องจากแขกผู้มีเกียรติจะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาก่อนนะครับ สามารถนะครับแนะนำตัวเองนะครับ แนะนำธุรกิจของคุณได้นะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้มากๆที่แขกผู้มีเกียรติจะกลายเป็นลูกค้าของคุณในอนาคตได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านกน้อยที่ตื่นเช้านะครับ ย่อมจะจับหนอนตัวใหญ่ได้ก่อนใครนะครับ คนที่มาก่อนหรือมาตรงเวลานะครับ ก็ย่อมจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับ นั่นคือ <coughs> จะทำให้คุณมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ต่อมานะครับ มีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงต้องนุ่งสั้นห่มสั้นเข้าวัดนะครับ ห้ามนุ่งสั้นห่มสั้นเข้าวัดนะครับคำตอบง่ายๆก็คือความเหมาะสมแล้วก็กาลเทศะนะครับ BNI ของเราเป็นองค์กรนานาชาตินะครับ ซึ่งในการประชุมแต่ละครั้งนะครับ การแต่งกายด้วยสูทสากลนะครับ ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของประจำองค์กรเลยนะครับ ซึ่งมันจะสะท้อนความเป็นมืออาชีพของคุณนะครับ ได้อย่างชัดเจนมากๆ ลูกค้าแขกผู้มีเกียรติและก็เพื่อนๆจะเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็ส่งผลต่อธุรกิจของคุณด้วยนะครับ First impression ถือเป็น หัวใจหลักสำคัญของเจ้าของธุรกิจเลยนะครับ หากคุณต้องการลูกค้าระดับพรีเมียมนะครับ การแต่งกายระดับพรีเมียม ความน่าเชื่อถือก็ต้อง เริ่มต้นแล้ว แล้วก็ถือเป็นด่านแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ BNI ของเรานะครับได้จัดส่งเข็มแล้วก็ป้ายชื่อให้กับทุกท่านแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ ติดต่อรับได้ที่ประธานเก๋ได้เลยนะครับ ซึ่ง เข็มของเราจะมี 2 อันนะครับ อันแรกจะเป็นเข็ม BNI ปกตินะครับ แล้วก็อันที่ 2 จะเป็นเข็ม BNI ที่มีข้อความว่า Platinum Chapter นะครับ ให้ติดทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ป้ายชื่อนะครับพร้อมป้าย Platinum Hall of Fame นะครับ ให้ติดใต้ป้ายชื่อนะครับ ติดส่วนป้ายชื่อทั้งหมดติดด้านขวานะครับ แล้วก็ใครที่เป็น LT นะครับ จะมีป้ายประจำตำแหน่งอีก1อันนะครับ ต่อมานะครับการประชุมนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเตรียมตัวนำเสนอธุรกิจ 40 วินาทีนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในทุกๆสัปดาห์ครับ การประชุมของเราไม่ใช่แค่มาประชุมเฉยๆนะครับ แต่เป็นการเปิดหน้าร้านให้ทุกท่านได้ขายของกันนะครับ ว่าคุณขายสินค้าอะไรต้องการขายให้กับใครและต้องการเจอใครนะครับ เมื่อเราบอกต่อในที่ประชุมแล้ว ถ้ามีเพื่อนๆรู้จักหรือมี connection ยอดธุรกิจก็ไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ โอกาสดีๆที่จะทำให้คุณเพิ่มยอดธุรกิจ โอกาสดีๆที่จะทำให้คุณเจอลูกค้าใหม่ๆอยู่ที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำโปรไฟล์ ให้ชัดเจนด้วยนะครับตามตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่ต้องการแก้ไขโปรไฟล์เดี๋ยวไอจะแนบลิงก์ในกลุ่มโน้ตของเราให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณจะสร้าง touch ให้กับลูกค้าหรือแขก ที่มาเยี่ยมชม chapter นะครับแล้วก็เพื่อนๆของเราได้นะครับ มันจะต้องเริ่มจากตัวคุณก่อนนะครับว่าคุณพร้อมที่จะสร้างมันหรือเปล่านะครับถ้าคุณพร้อมแล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปกับ passion ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเลยครับเพียงแต่ว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใช้เครื่อง BNI อย่างเต็มที่หรือไม่นะครับสำหรับนาที3นาทีนี้นะครับหมดหน้าที่ของไอแล้วนะครับในสัปดาห์ต่อไปจะมีอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่สำคัญมากๆในการพาคุณไปสู่ความสำเร็จครับเป็นหัวข้อไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ